สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม สวัสดีอีกครั้งครับผมนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับ พ้อกันอยู่เมื่อนี้ ปู่ธุดงค์จากถ้ำครับ เอฟ ซี ครับผมงวดที่แล้วของปู่ก็เข้าตรงๆครับ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของปู่นะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็น แนวทางทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมแนวทางของปู่ธุดงค์วันนี้นะครับเนาะอ่าสิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี ครับผม ครับผมก็คือเป็นหลักฐานของอ่าปู่ธุดงค์งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะเข้าสองตัวครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าเจ็ดสามสามเจ็ด อ่าแต่ว่าเลขสามตัวเข้าแค่สองตัวครับอ่าทุกงวดนะครับของปู่ธุดงค์คนนี้เข้ามั่งสีตลอดนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมอันนี้ก็คือหลักฐานยืนยัน อ่างวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี ครับผมอืมพอไว้กับมาสาเล็กน้อยมาติดตามแต่ว่าปูก็ได้แล้วเลขที่ได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี หันกะไปฟังปูปฏิบัติสู่ฟังนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ขอย้ำครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นสื่อกลาง อ่าเป็นเพียงแนวทางให้สื่อครับ เอฟ ซี ครับผมนะ นะครับอันนี้คือหลักฐานนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเอา ไปฟังปูเพนดีวสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับผมว่าเพิ่นสิในแนวทางอย่างฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับไปตามพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยไปครับ เอฟ ซี ครับ กุฏิปูกับยูรันในพุ่นนะครับ เอฟ ซี ครับผม จอดรถยางเข้าไปนะครับเนาะ หัวปูคนอยู่บ่อยู่ได้ครับ มาหอนก็ตั้งกล้องทันทีเลย <laughs> ขอตามของปูนี่เป็นสูตรครับ เอฟ ซี ครับผมสูตรสองตัวสามตัวนะครับเนาะงวดที่แล้วสูตรสองตัว พวกเขามาเข้าสูตรสามตัวคือเก่าครับเกือบแตกสามตัวกับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าเป็นล่างเนาะครับเนาะสูตรสามตัวมีสิทธิ์ลงล่างได้ครับ เอฟ ซี ครับ ปูอยู่บ่เนาะ คือบ่เห็นรองเท้ามันไปทางใดเนาะ บ่มีคนมาหับไปทางอื่นหรอบ่เนาะปูนี่ก็ได้ โอ้ ปูอยู่บ่ปู
เงินแต่ว่าหลาน
เออ
เขาได้อยู่แสนกว่าบาทอยู่
นี่ ได้สองตัวนี่บ่ปู
มีเท่านี้ไอ้
อืม
หกสองแล้วเก้าสองแล้วก็สิบสี่เท่านี้
ครับ เข่าสองตัวล่างเอาบน
เขา เขาสองตัว บุญแล้ว
อืมเข้าสองโอ้หกสอง
อืม ไอ้มันว่า นั่งสิซื้อตัวละบ่หลุดสองหมื่นดอกนะโอ้ยมึงจะ ไปเสียวันนั้นมัน
อืม
มันน่ะมันเอาไปเสี่ยงงวดก้อนให้
ครับ
ไอ้เก้าซีไปเสี่ยงนั่น
อืม
มันว่า ฝันฝันดีฝันว่าได้มีแต่ท้องมีแต่หยังไอ้บานีน
อืม
มันก็เลย เอาเลย เก้าซีนั่นมันบ่ได้อัน
อืม ครับ
หิเลย
อืม อันนี้สองตัวนี้เป็นบนล่างบ่ปู
เออบนล่างสองตัว
อืมสองตัวบนสามตัวนี้ชุดบน
แมน
อืม
บัดนี้ แม่นนั่นปูซื้อก็สร้างนั่งที่ซื้อไอ้ตามความฝันนั่ง
เออ
มันฝันว่ามัน อำบ่มันฝันหมองเก้านี่ก็ที่บ่อยากซื้อนี่ อันมันฝันว่ามันมา ได้เล่นน้ำอยู่หาด แม่ลำพึ่งระยองคือเก่าเนี่ย
อืม เออ
เอา มาติดมาแต่หมองเก่าแท่นั่งมัน
อืม
ว่าซื้อน้ำดอกว่าเสีย
อืม
เอา มันอาจติดมันเก้านี่อาจติดมันหกเด้ออันบัวนะ
อืม
นั่งที่ซื้อหกสอง เก้าสองที่ไว้เป็นตัวร่องนี่ว่าสัน
อืม
พอซื้อน้ำมันจักบาทเนี่ย
โอ้
ออกมาเป็นไรมันโทรมาเป็นไรปูถือ <laughs> บ่ว่ามัน
อืม
เอ้ยมันจะมาเยอะเย้ยกูวันเนาะ
อันศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่ของปูนี่ เป็น เป็นเลขกันนั่นคือบ่ปู
เป็น บนรางเลย
บนล่างเลย
บอกกันบ่อย่าง
โอ้บ่กันบ่ยัง
อืม เดี๋ยวว่าถ้าเน้น
อืม
ไอ้เน้นก็จังสี มือไหมไอ้ให้
อ๋อ
เฮ็ดเบิ่งก่อนไอ้
โอ้แต่แต่เดี๋ยวนี้เห็นว่าชุดนี้บ่ทันได้เน้น
เอาเอาอืมเอาไป
อืม
ฝันมึงก่อน
ครับผม
ผู้ฝันเนี่ยนะ
อืมโอ้ยผมกับฝันบ่แน่คือกันล่ะปูเอ้ย
แต่ว่าไอ้
งวดที่แล้วนี่ ได้บ่กับปู
มีแต่หลานได้เขาก็ส่งให้ใส่อยู่
ที่ ได้หกสองเนี่ย
ได้หกสอง
โอ้
มันนั่นโทรไป ว่ามันยี่สิบสองยี่สิบสามสายมันบ่หลับบานี้
นี่ เอาบัตรชุดนี้ได้ได้บ่ปูนี่ ชุดสามตัวนี่
เอาชุดสามตัวนั้นปูเบาเลย
บอกเลย
ก็เป็นหยังจึงเบาทีไอ้ว่ามันหกมันมายากปูเลยเบา
นี่ไหมเจ็ดสามห้านี่ไหม
ไอ้อันเจ็ดสามหา
มันก็ออกสามเจ็ดลางนี่
อืมนั่นละเบาเลย
บอกเลย
อืม
โอ
ขนาดเจ้าของเป็นผู้บ้อกเลย
อืมแต่ว่ามันเข่าของของพวกผมออกไปเนี่ยมันเข่าของปูคือชุดล่าง
เออ
เป็นสามตัวบนแต่ว่าเป็นเข่าชุดล่างสามเจ็ด
นั่นละ
อืม
ว่า เจ็ดกับหกนี่ บ่มัก มันว่าบ่มักกะสร้างนั่งสิ
อืม เออ
นั่งฝันว่าได้ ไปตีนาฬิกามึงตีนาฬิกาดูโพดว่าสนอ
เออ อืม
เอามันติ มันเก่านี่มันเป็นหกเดี๋ยวปูนะโอ้ยเป็น
อืม
กูก็มาบ่มักแท้หกเลขหกกับเลขเจ็ดนวล
เออ
เรียกว่าบ่มักกะสร้างนั่งฝันได้ยังสี่ไหม
อืม แต่ว่าสองตัวนี้ปูเน้นตัวไหนงวดนี่
บ่บ่เลี้ยงเน้นนี่บ่มักอันที่แรกเลยหกศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์หกนี่
แม่น
อืมเอา เน้นไว้ก่อนให้ เอฟ ซี ไปหยิบลอตเตอรี่ก่อนมันซื้อง่ายสองตัว
อืม แม่น สองตัวมันคือสามเลย เว้ยว่า มัน บ่บ่คือว่ามันสิรวยไปหามันจังเม็ดเลย
เออ
เก้าสองมันฝันว่ามันมาฝันมาแต่หม่องเก่านี่ กูก็มาว่าเสียแค่กันฝัน ฝันไปไล่ขึ้นคะแนนไอ้นี่ฝันว่ามาหม่องเก่าเนี่ย
เออ
หาดแม่ลำพึ่งนี่ บาดออกมามันของมันอีหลีแม่หกสองของมันอีหลีโอ้ย
อืม เออ อืม
มันโทรมาปูได้จักบาทแล้วนะ
เออ
กูบ่ซื้อจักบาทในนั่งวันน่ะ
เออ
ขนาดมันนั่น มันซื้อใต้จัน ซื้อลายมา
เออ
มาหอดไอ้เปียร้อน ไอ้ชนร้อน นี่ก็ไอ้ หน้าเกียเปีย
เออ
หน้าเกียชนบุรี
อืมหน้าเกลือสาแก้ว
มันซื้อ ชนชน ชนบ่แม่นติ
นะสาแก้ว
ติ แต่มันเขาซื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาบ่ซื้อหม่องเดียวกันซื้อหม่องเดียวเขาย่านบ่ได้เงิน
โอ้ หน้าเกลือติ
น่าเกียชนเด้
โอ้หน้าเกลือชลบุรี
อืม
บ่แม่นอัน นั่น อืม
จนว่าว่าอันเอ้าอัน
แห่งเลขสามตัวกับเขาสองตัวอยู่แห่ง
ข้างเบ้า
ว่าวอืม
บ่ ให้ว่าหกกับเจ็ดนี่บ่มัก
อ๋อ
พอมึงแล้ว
ตัวบ่มักละมาซ้ำ
บัดตัวบ่มักมา
เออ
กันว่าคืองวด
อืม
เอาตั้งแต่ หกสองนี่มันมันว่า
เออ
อันปูเอาน้ำจัก สิบบาท ยี่สิบบาทเนี้ยนะ บอกกูบ่มักกันหกซุ่มเลขหกกับเลขเกณฑ์กูบ่มักกัน
เออ
บ่มักกะสร้างนั่งฝัน
อืม
คันฝันว่าได้ไป ไอ้เล่นอยู่หาดแม่ลำพึ่ง
เออ
มันว่า บ่ผาดหรอก
โอ้
โอ้ยมันก็ฝันดูโพดมันอัน
อืม
นั่นดูโพดแล้วสนอกไอ้เอี้ยก็ไอ้ ให้ไปเสียงงามได้ก็สิมาแต่หาดแม่ลำพึ่งระยองนี่
เออ
บัดนี้ฝันว่าได้ตีนะกากูก็ว่าเสียแล้ว
เออ
ว่าซื้อน้ำมันจักบาทแหม
อ๋อ
มันซื้อใหญ่มากเมื่อเงิน
ครับ
สามหมื่นกว่าพุ่นเนาะ
อ้าตัว
ซื้อหมองละสามพันสี่พันหมองละ
อืม
มีไอ้อยู่ระยองมันซื้ออยู่มาตาพุทธมันซื้อหนัก
อืมอ
เพืราะว่ามัน
ม
ถือกันกับเถ่าแก่ไอ้ยวน
ครับ
ก็เลย
เห็นว่า
ตัวเดียวหาพัน
แต่ละงวดละงวดนี่มีแตลาดได้
เออโอ้ยเสียเปรียบมันดีกว่า
เขาเสียเปรียบแล้วเขาก็ให้ใส่ให้เรา
เขาก็ให้ใส่อยู่แต่ว่า มัน มันจะของนานนาสิได้นะ
<laughs> เจ้าของเป็นผู้เฮ็ดเลขดิ
เออ บัดว่ามันเลข ไอ้บ่มักนะหกเจ็ดนี่
อืม
เลขหัวกระเบียดเพียงบ่มัก บ่มักกระซังนั่งเสี่ยว
อืม
หกสองนี่ เอาเอาเก่า คันห้าจะถึงแจ้งส่งไม้ใส่เดือน
เออ
จ้าวนะ
แห่งว่าของปูนี่งวดนี่มีสามตัวสองตัวน้ำพร้อม
แมน
อืมก็เลย
ว่า
สิมีโค้งสุดท้ายอีกวะนี่
มีเพราะว่าตีทาเรียกวิ่งนั้นมันเสียแรงอยู่เด้
โอ้ ครับผมอืม ต้องมีโค้งสุดท้ายของปูนี่
อัน ว่างหันนั้น
อืม
เสียเลี้ยงเล่าเข่าตัวร่องเล่าไหม
โอ
อันสามไหม
้ ครับอืม
ศูนย์กับสาม
อืม
เมื่อเข่าสาม
อืม
แล้ว เราได้ได้ตัวร่องตัวร่องเราก็ได้เงินหลายบาทอยู่หรอว่า
อืม
ก็เรียกว่าเอา อืม คันคันเงินส่งหลายเนี่ยนี่
เออ
มันเป็นแต่วิ่งน้ำเหล้าอยู่นี่
แม่นเดี๋ยวขั้นภูมิได้มีทุนเนาะ
เขาจะมีทุนเดียวเขาจะบ่ได้สนดอก
ครับ
ทำ ล้านสองล้าน
ครับเอา เอฟ ซี ครับผม งวดนี้ได้ชุดสามตัวไปนำเนาะครับเนาะแต่ว่างวดที่แล้วนี่ก็ได้ชุดสองตัวไปคลิปหนึ่งชุดสามตัวไปคลิปหนึ่งแต่ว่าเขาชุดสามตัวชุดสองตัวว่าได้มาตามโค้งสุดท้ายน้ำปูครับพี่ครับผม เพราะว่าปูเพิ่นมีโค้งสุดท้ายอีกอ่ะงวดนี้สิบ่ได้พลาดเด้อครับเด้อ โค้งสุดท้ายสิมาตามให้เนาะครับเนาะชุดสองตัวงวดที่แล้วนี่เห็นว่าเขาทั้งล่างทั้งบน
อืม
อืมของ ปูอ่าธุดงค์จากถ้ำครับพี่ครับผม อ่าโศกมันร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณในไลน์ครับผม
โชคมันหมานสุขุสุขคน